ไม่ใช่ว่าหนูเพิ่งหนูไม่รู้นะ หนูรู้นะพี่คนที่เขาเข้ามาปรึกษาหนูอะส่วนตัวกับหนูที่หนูบอกว่าหนูจะแจ้งทุกท่านเนาะแจ้งทุกคนเลยนะที่เข้ามาหาหนูปรึกษาส่วนตัวมีค่าใช้จ่ายนะพี่หนูโชว์ใบหน้าหนูชัดเจนลงในช่อง YouTube พี่หนูไม่ใช่มิจฉาชีพนะแล้วแต่ทุกท่านนะคะ แล้วแต่โดนพินิจพิจารณาให้หนูไม่ได้บีบบังคับให้ใครเข้ามาปรึกษานะคะให้พิจารณาไต่ตองให้ดีก่อนที่ถ้าไม่ปรึกษาหนูอยากปรึกษาคนอื่นคนอื่นคุณก็ต้องพิจารณาดูให้ดีเพราะว่าโดนหลอกกันมาเยอะแล้วพี่อันนี้หนูพูดตรงๆเลยหนูแจ้งตรงๆเลยก่อนที่จะมาเจอหนูเนี่ยเขาโดนหลอกมานะคะ300มั่ง500มั่ง5,000มั่งหมื่นมั่ง 30% ของเงินที่กู้มั่งนะคะพี่ได้อะไรพี่ไม่ได้อะไรเลยพี่โดนบล็อกแล้วคุณก็เหมือนโดนซ้ำเติมเงินที่คุณเอามาปรึกษาเขาคุณอาจจะไปยืมเข้ามาหรือคุณจะกู้แอปเข้ามาจ่ายเขาก็ไม่รู้นะคะหนูก็ไม่รู้ด้วยนะคะฉะนั้นแล้วมันอาจจะทำให้เราเครียดมากขึ้นเพราะฉะนั้นแล้วการที่ว่าจะปรึกษาใครหนูแนะนำว่าเลยนะคะให้ดูให้ดีๆนะคะ นั่นแหละค่ะพี่ อ่ะปิดโซเชียลปิดอะไรให้หมดนะคะตามนั้นนะคะวิธีการป้องกัน แล้วก็บอกญาติพี่น้องว่าโดนแฮ็กข้อมูลนะคะหรือไม่ถ้าทุกคนรำคาญหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถที่จะ ถ้าทุกคนรำคาญก็สามารถที่จะ เปลี่ยนซิมก็ได้ถ้าทุกคน คิดว่ารำคาญอะนะที่ซิมตรงนั้นที่ไม่จำเป็นต้องใช้หรือว่าไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้ที่หนูให้เปลี่ยนซิมเพราะอะไรเพราะว่าหนึ่งมันไม่ใช่ว่าช่วยว่าไอ้ไม่ให้แอปพวกมิจฉาชีพ เลิกโทรหาคนอื่นไม่ใช่นะพี่ คือ บางทีอะ เบอร์โทรสมมุติว่าโทรเนี่ยโทรเข้ามาเครื่องเราเนี่ยแล้วเรานั่งทำงานอยู่หรือเราทำงานอยู่เนี่ยเราเห็นมันโทรเข้ามาเนี่ยเป็นร้อยๆสายเป็น30-40สายเนี่ยเราเกิดความจิตตกพี่ทำให้พี่จิตตกหนูถึงบอกว่าเปลี่ยนซิมก่อนไหมหรือถอดซิมนั้นทิ้งไว้ซื้อซิมอื่นมาใส่ก่อนถึงเวลาค่อย กลับมาใช้ซิมเดิมก็ได้30วันอ่ะพี่ นะคะหรือถ้าใครไม่กลัวตรงนี้ถ้ามันจะโทรก็ปล่อยมันโทรไปถ้ามันโทรหาหนูก็ปล่อยมันโทรไป ขอแค่มันอย่าโทรหาคนรอบข้างบอกมันห้ามไม่ได้ นะคะหนูบอกเลยว่ามันห้ามไม่ได้มันห้ามไม่ให้โทรหาคนรอบข้างไม่ได้ใครที่บอกว่าโอ๊ยผมช่วยได้หนูช่วยได้พี่ช่วยได้นะน้องน้องโอนเงินมาเลยให้พี่พี่จะช่วยไม่ให้มันโทรหาญาติพี่น้องของน้องพี่จะช่วยให้มันไม่โทรติดต่อหาน้องเลยพี่จะช่วยทุกอย่างเลย โอนเงินมาได้เลยน้องอย่าไปเชื่อนะพี่ไม่มีนะพี่ไม่มีใครห้ามมิจฉาชีพไม่ให้โทรติดต่อหาบุคคลอื่นได้ นะคะหนูจะบอกให้ไม่มีใครห้ามได้ สิ่งที่ห้ามได้ไอ้ที่ตรงที่คนที่ปรึกษาส่วนตัวเอาแล้วปรึกษาแล้วได้อะไร หนูเขาจะได้อะไรบ้างจากหนูนะคะพี่หนึ่งหนูจะรับปรึกษาเรื่องในด้านไม่ให้ประจานโดยตรงเลยพี่ไม่ให้โดนประจานทำยังไงบ้างถ้ามีรูปภาพหลุดเราต้องพูดจาเจรจายังไงบ้างนะคะพี่นั่นแหละสิ่งที่สำคัญเลยหนูจะช่วยในด้านไม่ให้ประจานนะคะพี่นะ แล้วหนูก็จะมีการ ให้โอนสายมาหาที่หนูบ้างอะไรเงี้ยให้โอนสายมาหนูจะดูเป็นเคสๆไปนะหนูไม่ได้รับโอนสายทุกคนนะคะพี่จะให้โอนสายมาที่หนูเพราะว่าหนูจะดู พิจารณาดูว่าคนนี้เหมาะสมที่จะให้โอนมาไหมเพราะว่าบางคนเขาทำงานบริษัทอะไรเงี้ยเขาไม่มีเวลาที่จะรับอะไรเงี้ยบางคนเป็นคนพ่อค้าแม่ค้าพ่อขายก็รับเอาเองก็แล้วกันนะคะคนที่เดือดร้อนกว่านี้ก็มีเยอะอะไรเงี้ย หนูก็จะช่วยรับ ช่วยรับไม่พอนะพี่นะ ช่วยเจรจากับญาติพี่น้องให้ด้วย แล้วเราก็ค่อยตกลงกันหลังไมค์เอาว่าเราจะสิ่งที่หนูพูดไปอย่างเงี้ยต้องพูดให้ตรงกันอะไรอย่างเงี้ยพี่หนูบอกเลยเนาะนี่แหละ สิ่งที่หนูกำลังจะบอกว่า <laughs> ปรึกษาหนูได้อะไรบ้างหนูจะช่วยในด้านไม่ให้ประจานโดยตรงเลยพี่ ไม่ให้มันประจานเราได้อะทำยังไง แล้วก็ ให้โอนสายมาหาหนู แล้วก็ประมาณสัก ไม่เกิน20กว่าวันละหนูปิดจบให้ได้นะคะ ประมาณนี้นะคะหนูคอยรับสายคอยอะไรให้คอยเจรจากับญาติพี่น้องให้เพิ่งว่า เพราะว่ามันเยอะนะบางท่านก็ไม่มีเวลาที่จะต้องมานั่งเจรจาเหมือน กับทำงานอย่างเงี้ยพี่ทำงานอย่างเงี้ยไม่เขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์บ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเราไม่มีเวลาที่จะบอกคนอื่นอย่างเงี้ยกว่าจะเลิกงานกว่าจะมาดูอีกทีก็โดนเละไปหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อ่ะนะคะพี่สำหรับใครที่อยากปรึกษาส่วนตัวนะพี่5ท่านที่ดูอยู่ตรงนี้นะคะ จดนะคะพี่นะ092 646 092เนาะ646 3351นะคะพี่ กลับด้านดิ แบบเนี้ย ถ้าหน้าพิมพ์ปักหมุดทำไงวะ ฮะ พิมพ์ปักหมุดทำไงอะ เอ้า อะไรเขียวๆข้างหลังเอาออกให้หน่อยดีวะ <laughs> กูจะรั่วเลย